สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam
ไม่มีอะไรมากวันนี้จะมาบอกว่ามาดูหนังกันนะ ก็ระหว่างที่รออันนี้เราก็มานั่งเช็คจมูกกันกับพี่ <laughs> นี่
ว่าโน่เป็นไงนะคะ
นี่ นี่เห็นไหมโอ้โหจมูกน้องสวยไปทำมา
อืม ไปทำมาแล้ว
ธรรมชาติมากอ่ะเดี๋ยวน้องบิดให้ดูหน่อยบิดได้จมูกอันนี้บิดได้บิดไปบิดมา
เออ กรอก
เป๊ะแทงลูกตาแล้วจ้ะ
<laughs>
เนี่ยบิดได้บิดได้
ทำมาแล้ว
ทำหมอเดียวกัน
นะคะ
เนี่ย ดันขึ้นก็ได้คนอื่นดันไม่ได้นะไหนลองดูซิ
ใช่ดันขึ้นได้นี่ ไม่ทิ่ม
ไม่ทิ่มนะจ๊ะคนปกติถ้าดึกแทงเข้าไปนี่เลย
แทงถึงลูกตาเลย
อันตรายนะอย่าไปทำกันอันเนี้ยทำดีไงทำมาดีทำมาแพง
อืมเท่าไหร่คะ
ทำมาแพง ประเมินค่าไม่ได้จริงๆซิลิโคนทำจากเอ็นหอย
<laughs> ยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่น
<laughs> ยืดหยุ่นได้
บางบางบาง
นะ มาให้อิจฉาเล่นๆแค่นี้แหละไปแล้ว
บาย
มั่ว